เสร็จแล้วท่านไหนจะตรวจรับยานะคะ ออกมาตรวจได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวที่
ทำไมโรงพยาบาลค่ายเนาะคือถึงจะถึงมาหาพวกเรานะคะ เราจะขอให้ความ ค่ะ อันนี้ที่เราจะมาสอนนะคะ มันคือการ เพื่อการปฐมเอ่อเพื่อการรักษาต่อไปได้นะคะ ซึ่ง step ในการดูแลค่ะ อันนี้ถ้าเราอยู่ในนะคะอ่ะต่อค่ะ อ่ะทีนี้การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บค่ะ เวลาเกิดการปะทะมีการได้รับบาดเจ็บสิ่งแรกคือต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ ไม่กว่าค่ะนั่นแหละจนกว่าจะปลอดภัยนะคะ ช่วยเท่าที่กำลังหลังจากนั้นเราก็จะช่วยประเมินช่วยเหลือต่อนะคะว่ามีเรื่อง
เราก็จะมีการดูแลการห้ามเลือดที่ปริมาณที่มันเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเพิ่มเติมหลังจากที่เราได้ห้ามเลือดอันเดิมไปแล้วนะคะประเมินเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็คือนะคะต่อเลยค่ะสำหรับอันแรกนะคะการห้ามเลือดนะคะเนาะก็เราจะตรวจสอบบริเวณที่เราได้ห้ามเลือดไปแล้วว่าเลือดมันหยุดไหลหรือยังหรือถูกแทงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่สงสัยเกี่ยวกับการบาดเจ็บบริเวณกระดูกต้นคออยู่แล้วเราก็จะใช้วิธีการเปิดทางเดินหายใจลักษณะ ถูกระเบิดแบบว่ากระเด็นไปอย่างเงี้ยค่ะเกิดการสงสัยการบาดเจ็บบริเวณอย่างที่บอกก็คือเราจะดูการกระเพื่อมของทรวงอกว่ามีการขยับอย่างสม่ำเสมอไหมให้เปิดเสื้อผ้าออกนะคะเนาะอ่าก็เราก็จะให้คนไข้นอนทับข้างที่มีบาดแผลนะคะเพื่อให้ลมไหลไปทางข้างที่ไม่ได้รับ
สี่ร้อยห้าวันสิ่งผมมาแนะนำได้เพราะว่าประสบการณ์เราอบรมมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ใต้ผมอยู่ใต้แปดปีต่างให้อยู่เชียงใหม่นี่โดนมาตัวเก่า ที่ห้วยกระทิงเนาะโดนลำตาแล้วก็ รัด เวลามัดครับรัดเรื่องสายเลยครับสองรอบ เวลาดึงดึงให้รัดเลยครับดึงดึงอย่างนี้เลยนะครับ ตามลักษณะเนี่ยพี่น้องดูดูจากมือได้นะครับแต่ตามลักษณะเนี่ยมันจะรุด มันจะมาง่ายกว่าที่เอาแกนมาแล้วนะครับ
มารับยาประจำตัวเราเลยนะคะถึงไม่ได้มีการเจ็บป่วยวันนี้แต่มาขอยาสแปร์ไว้เผื่อเป็นไอยาแก้แพ้แก้คันยาฆ่าเชื้อราที่เท้ายาโรคกระเพาะนะคะ ยาแก้ท้องเสียนะคะลองขอ
อันนี้เขาต้องเขียน ถ้าเอาเหมือนกันนี่มันต้อง บอกได้เลย
ใครจะเพิ่มความดันอีกไหมคะ
ขอได้ตอนนี้ขอได้เลยค่ะ เขาอาจจะไปนะ
ต่อมา